ครับสวัสดีครับแต่ตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมแอร์บ้าน Mitsubishi นะครับ Electric มีปัญหาน้ำยารั่วซึมนะครับ ที่เป็นช่างเราเคยเปลี่ยนคอยล์เย็นไปแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็อัดน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ อันนี้เตรียมเกจ วัด ตรงนี้อีกทีนะครับ ตรง service ต้องหมุนตรงๆไม่ตรงไม่เข้า นะ โอ้ ตรงนี้ไม่เหลือเลย ท่อคอยเย็นนะครับ ตัวนี้มันท่อห้านะ ห้ากับสอง ตัวนี้ล่างหายนะเดี๋ยวจะเปิดฝา โอเคครับ ใช้หกเหลี่ยมนะ เปิดท่อโลดูนะ โอเค ตัวนี้น้ำยามีนะ เปิดหน่อยเดียว แสดงว่าคอยร้อนดีนะครับตั้งแต่ท่อ นี้ลงไปคอยเย็นมีปัญหา แสดงว่าคอยร้อนไม่รั่วนะครับ โอเคตัดคอยร้อนไป มีท่อห้าหุนกับสองหุน ตัวนี้มันเป็นคาบๆนะ แต่ตัวนี้ไม่รั่วล็อกไว้ไม่รั่ว ตัวนี้ก็ไม่มีค่าน้ำมันนะฮะตรง แฟนัทก็ไม่มี ตรงในท่อนี่นะครับ เดี๋ยวท่อใหม่แล้ว นี่ว่าคอย เย็นรั่วอยู่ ก็ไม่มีคราบน้ำมันนะไม่มีคราบ ตัวนี้ ต่อตัวนี้เป็นสี่หุ่น ข้างบนเป็นห้านะ เป็นสาม สองหมื่นสี่หรือคอยไม่สมดุลกัน โอเคครับนี่ครับปล่อยตัวท่อสองหุ่นอีกทีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ข้อสรุปแล้วคอยร้อนไม่รั่ว สุดร้อยสุดสองร้อยนะครับ คอยเย็นอีกร้อยหนึ่ง รั่วท่อ ไม่ต้องไล่ดูท่อทั้งหมดนะครับ รั่วจุดไหนกันแน่ แกะอะไรท่อนะ ไม่มีนะ รั่วด้านตรงเบียดเหล็กหรือเปล่า อ๋อ เบียดกับหลังคาหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีค่าน้ำมันนะฮะไล่หมดแล้วแกะไล่ เขย่าตัวนี้มีเสียงนะครับ โอเค รั่วระหว่างหลังคานี่แล้วมั้ง ตรงนี้แล้วมั้ง เบียดกับหลังคาด้วยนะ ได้ยินเสียงแล้ว เสียงวิดวิดแถวนี้นะ เจอแล้วรั่วจุดนี้นะ เบียดกับหลังคานะครับ นี่นะครับ เจอแล้วก็จะเจอ โอเคนี่นะเป็นรอยอยู่ ท่อห้าหุ่นรั่ว เปียดกระสังกะสี ไอ้โครงหลังคา ต้องหายางรองไว้ ตรงนี้นะ โอเค เชื่อมแล้วก็แวกข้ามเต็มยาใหม่อีกทีนะ ปล่อยดันน้ำยาออกนะเบาๆ แล้วก็เปลี่ยนชุดเชื่อมมา โอเคครับ เปลี่ยนชุดเชื่อม โอ เคครับนี่ก็เชื่อม เอาเหล็กมากันนะครับเชื่อม เมื่อกี้แล้วนะ ทีนี้แล้วก็เอาเตรียมท่อใส่ยางเก่าหรือยางใหม่ก็ได้ กันอีกทีนะครับ กันท่ออีกทีนึง โอเคอาจจะไม่เห็นตอนเชื่อมเชื่อมบักกีนะครับ ก็ขูดทองแดงก่อนแล้วค่อยเชื่อม โอเคแล้วก็ แวกคัมแล้วก็เช็ดรั่วอีกทีนะครับ อ่าจริง นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้หลายวันนะสามสี่วัน แวกคัมเสร็จแล้วนะก็เติมน้ำยา เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวจะเช็ครั่วดูอีกทีนึง เช็คล้อรั่วเชื่อมนะฮะหรือรอยบักกี้นะ โอเคไม่มีรั่วฮะ ไม่รั่วก็ใส่ท่อยางกันนะครับ ใส่ยางกันลักษณะนี้นะครับ โอเคแล้วก็ดันเข้าล็อกนะครับ นี่นะก็ให้โดนยางนะครับไม่ให้โดนท่อ เวลาสั่นนะครับ หาซิลิโคนมาอุดนะครับ โอเค นะครับตอนนี้ก็เติมยาแล้วนะ ยังไม่เต็มนะครับ ไล่ขันนงขันน็อตที่ถอดไว้แล้วนะครับ โอเค วันนี้เจ้าของเขาเปิด รีโมทแอร์นะครับ ครับ โอเคทำงานแล้ว เสร็จเริ่มดูน้ำยา หกแอมป์ แค่ไปเรื่อยครับ นี่มาเปลี่ยนเป็น อาร์ สามสิบสอง นะ นี่ที่กทมอากาศเย็นต้องแช่น้ำหน่อยนะทาง เติมยาไม่เข้า เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็เติมไปแล้วนะฮะเหลือดูร้อยนะครับ ตัวนี้โดดลงล่างอาจจะแรงดันไม่เยอะอากาศเย็นในวันนี้ ไม่เกินร้อยสิบร้อย สามสิบ พี ไอ อากาศเย็นก็จะต่ำลงมา ความร้อนนะสี่สิบแล้วนะครับ ท่อฉ่ำนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับเนี่ย ความร้อนวัดตรงหน้าแผงนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสาม อากาศยังเย็นนะครับ อ๋อไม่ได้ดูกระแส อ๋อกระแสดับไปแล้ว กระแสอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับ แปดแอมป์ไม่เกินแปดแอมป์ พอท่อมันลงล่างเลยนะครับ ความร้อน สี่สิบสอง แล้วแผงนี่มันเล็กนะ จากท่อก็ได้นะไปไปแล้วกลับนะครับ ฉ่ำนะทั้งสองท่อก็ถือว่าผ่านอ่ะ นี่ที่กทมนะครับอากาศเย็นนะครับ อากาศร้อนจะร้อนกว่านี้อยู่ ยาขยายตัวน้อยนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้ว
ยี่ห้าคือไอคอมพิวเตอร์ข้างนอกไม่ทำใช่ป่ะ
ใช่บางทีอากาศเย็นไม่ทำครับ
อ๋อโอเคครับ
ตัวเนี้ยมันล็อกอะตัวเพิ่มความเย็นอะต้องกด
อันนี้มันเพิ่มลม
นั่นแหละมันเหมือนล็อกไว้ขีดนึงกดได้ไหม
นี่นะก็พันเก็บท่อนะครับ อืม เรียบร้อยแล้ว อืมใช้ได้แล้วครับ ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ยังไงก็ต้องหานิดนึงครับการใช้เวลาอยู่